เงินไป 3,000 บาทนะครับ ทีมละ 3,000 บาท ถ้า 3 วัน ได้อันดับ 7 3 วันก็ได้ 9,000 นะครับ บวกกับเงิน ค่ากองเชียร์ให้อีก 2,000 นะครับ ค่าน้ำใจให้อีก 2,000 นะครับ ส่วนที่ 1 ถึงที่ 6 ก็มีรางวัลให้นะครับ จากอบตอะไรครับ ตราดกอย ตราดกอยจะอยู่ร่องน้ำน้ำเงินนะครับ ภาคบ่ายนี้ เป็นคู่แรกนะครับ คู่แรก30 ฝีพาย
ครับตอนนี้พ่อเมืองเพชรบูรณ์ของเรานะครับ ซึ่งก็ ได้เดินทาง ปฏิบัติหน้าที่ นะครับ ในประดับโบมีทองคำ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์คนใหม่ จาก ผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรม
ทั้งสองลำนะครับร่องน้ำแดงอบตวังบาน จะพบกับอบตตาดกอยร่องน้ำน้ำเงิน คู่แรกในภาคบ่ายนี้30 ฝีพาย ขอให้ลูกเรือทั้งสองพายอย่างเต็มที่ นะครับ ทั้งสองลำเมื่อพายเข้าเส้นชัยแล้วก็ล่องเรือลงมาเลยนะครับ วังบานก็จะมาแข่งขันในคู่ที่ 16 ต่อไปนะครับ ส่วนตราดกอยก็จะมาแข่งคู่ที่ 17 นะครับ วังบานก็จะลงมาแข่งอีกในคู่ที่ 21 ตราดกอยก็จะลงมาแข่ง คู่ที่ 22 นะครับเพื่อจะเข้ารอบต่อไป นาแซงถอยลงไปครับนาแซง อบตนาแซง อบตนาแซงก็จะแข่งในคู่ที่ 16 ครับจะพบกับอบตวังบานนะครับเดี๋ยววังบานออกก่อน บ้านเนินลงมาครับบ้านเนินถอยลงมาไหมครับ ถอยลงมาเลยครับเราจะได้ปล่อยแล้วครับ ทั้งสองพร้อมแล้ว
สวัสดีในช่วงภาคบ่ายนะครับการแข่งขันเรือยาวประเพณีออกพรรษาชิงถ้วย พระทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับในปีนี้ซึ่งเป็นครั้งที่ 66 ประจำปี 2567 นะครับ คู่ต่อไปนี้เป็นการแข่งขันในประเภททีมหญิง 30 ฝีพาย ระหว่างทีมองค์การบริหารส่วนตำบลบางบานในชุดในร่องน้ำสีแดง จะพบกับทีมองค์การบริหารส่วนตำบลตาดกลอยในร่องน้ำสีน้ำเงินเมื่อพร้อมแล้วนะครับทั้งสองทีมไหลเรือเข้าทุ่น เริ่มครับ ดูกันง่ายๆนะครับตาดกลอยในชุดเสื้อสีแสดครับบางบานสีเหลืองขบชมพู ตาดกลอยแข่งมาหนึ่งครั้งชนะมาหนึ่งครั้งนะครับวังบาน แข่งมาหนึ่งชนะหนึ่งครับ แล้วก็ตาดกลอยนิ่งเลยครับตาดกลอยนิ่งเลยครับบางบานไหลเรือขึ้นมาครับบางบาน ตาดกลอยนิ่งก่อนครับตาดกลอย ตาดกลอยนิ่งเยี่ยมมากครับเยี่ยมมากครับบางบานค่อยๆไหลเรือเข้ามานะครับ โอ้เยี่ยมจริงๆนะครับสมกับเป็นมืออาชีพครับทั้งคู่ นะครับ บางบานไหลเข้ามานิดนึงครับบางบานหนึ่งใบ นะครับ นะครับทั้งคู่ นิ่งเลยครับทั้งคู่นิ่งเลยครับทั้งคู่นิ่งครับ นิ่งครับ ทั้งคู่นิ่งครับนิ่งนิ่ง นะครับคู่ต่อไปก็จะเป็นบ้านเนินกับหินฮาวครับ